โอเคมาเดี๋ยวมาเล่นแสงดาวทอประกายกัน นี่เหลือ19อันนี้ก็19วันแล้วก็มาเดี๋ยวเล่นอะไร แสงดาวทอประกายนี่กลับ ไปหาเฮอร์ต้านะ
記憶が残る場所。触れられるのは
ฝั่งนี้
トゲのある花ばかりだ。
ตรงนี้อีกแล้วเหรอ นะ มาแสงดาวทอประกายว่าไงเอ่ย มาแล้วเยี่ยมเลยโครงการของเรารอดแล้วในที่สุดคุณก็มาเกิดอะไรขึ้น คืออย่างนี้สถานีอวกาศมีเครื่องมือจำลองการต่อสู้ที่พัฒนาขึ้น เองอยู่ชุดหนึ่งและตอนนี้เราสองคนก็กำลัง รับช่วงต่อ ไม่หรอกรุ่นพี่ กรัมปี้ต้องหาที่เป็นผู้รับผิดชอบฉันที่เรียนรู้อยู่ข้างๆก็เลยถือโอกาสเป็นลูกมือช่วยรุ่นพี่ด้วย อย่าพูดแบบนั้นต่อหน้ารุ่นพี่เซโร่สิพวกเรารวมกันยังไม่ได้เศษเสี้ยว เล็บมือของคุณเซโร่เลยใช่ก็เขาเป็นคนลงไปสู้ไอ้ช่วงมึงอยู่ข้างนอกเก็บข้อมูลนี่ ทำไงนะ ไอ้นี่คือถ้าไม่มีคนลงไปสู้มันก็ทำอะไรไม่ได้จริงไหม แน่นอนอยู่แล้วคุณเซโร่น่ะเป็น เทพที่รับมือกับ ดูมเดบีส ได้ด้วยมือเดียวเชียวนะก็มาเบียบอลมันถือมือเดียว อีกอย่างรุ่นพี่เซโร่ ก็ช่วยสถานีอวกาศของเราไว้ไม่น้อยเลยถ้าให้พูดกันจริงๆ เราก็ต้องขอบคุณเจ้าตัวจริงๆนะเนี่ย จากข้อมูลที่ผ่านมาและความช่วยเหลืออันยอดเยี่ยมจากคุณใจดีนักวิจัยของเราเลยมีผลลัพธ์ที่ไม่เลวเลยหัวหน้านักวิจัยแอสตา บอกว่าคุณเออร์ต้าหยุดดูอยู่หน้าข้อมูลของพวกเราตั้ง 0.3 วินาทีแน่ คนใจดีที่ว่านั่นคือฉันแหละก็แค่กวาดตามองเฉยๆไม่ใช่เหรอ สำหรับนักวิจัยธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราถ้าสิ่งที่ทำออกมาสามารถดึงดูดสายตาของท่านเฮอร์ต้าได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้วล่ะ หัวหน้านักวิจัยแอตตาบอกว่าเธอคิดว่าโครงการของเราจะพัฒนาต่อไปได้ก็เลย ขอข้อมูลการทดลองจำนวนมากมาจากคุณเฮอร์ต้าและหวังว่าเราจะจำลองมันออกมาได้ในโครงการนี้ แต่ว่าพวกเราเคยเปรียบเทียบข้อมูลชุดนี้แล้วในสถานีอวกาศไม่มีนักวิจัยคนไหนที่จะเข้ากับสิ่งนี้ได้สำเร็จเลย ต่อมาหัวหน้านักวิจัยแอสตา ก็เป็นคน เตือนสติพวกเรา ข้อมูลชุดนี้เป็น มีความ เข้ากันกับคุณถึง 100% เหมือนว่าจะทำขึ้นมาเพื่อคุณเลย ต้องเป็นฝีมือเฮอร์ต้านี่ คุณเฮอร์ต้าอยากให้คุณมาเป็นผู้ทดสอบจริงๆนั่นแหละ แต่พูดตามตรงพวกเราเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่า ในนี้มันมีอะไรกันแน่ แค่ปรับปรุงและปรับแต่งตามสไตล์และความคุ้นเคยในการต่อสู้ของคุณเท่านั้น หัวหน้านักวิจัยบอกแค่ว่าข้อมูลชุดนี้เป็นของคุณเฮอร์ต้าซึ่งเป็นความลับระดับสูงมาก ก่อนหน้านี้พวกเราก็ไม่เคยได้แตะต้องมาก่อน เพราะงั้นเราเลยไม่แน่ใจว่าข้อมูลจำลองที่อยู่ในนั้นจะมาจากโลกอารยธรรมไหนกันแน่ อีกอย่างข้อมูลที่มหาศาลเราใช้เวลาตั้งนานกว่าจะเรียบเรียงสำเร็จ แต่ในเมื่อมันเป็นของ สะสม ล้ำค่าของคุณเฮอร์ต้า แถมยังมีซีโร่เป็นผู้ทดสอบเศษด้วย ฉันก็เลยคิดว่าตราบใดที่เรากัดฟันทุ่มเทกายใจ ผลลัพธ์ของงานวิจัยนี้จะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะงั้นเวอร์ชันนี้พวกเรา เลยเรียกมันว่าแสงดาวทอประกายระหว่างว่าสติปัญญาของคุณเฮอร์ต้าจะชี้นำทุกคนในสถานีอวกาศได้ ข้อมูลถูกอัปโหลดเข้าไปใน terminal แล้วอยากทดลองดูไหม ให้รางวัลเพิ่มอีกหน่อยได้ไหม ไม่ต้องห่วงหัวหน้านักวิจัยแอตตาออกเงินสนับสนุนมาเป็นพิเศษเลยล่ะ พวกเราไม่กล้าอุบอิบหรอก เยี่ยมเลย ฉันว่าแล้วคุณต้องตกลง วางใจเถอะพวกเราจะขอบคุณการทำงานของระบบเฝ้าระวังอย่างดีเลย ถ้ามีอะไรผิดปกติ เราจะหยุดการทดสอบทันที เรื่องการทดสอบก็รบกวนคุณด้วยนะ เข้าไปคุยกับถึงนี่หน่อยมาคุยกับสองคนนี้ก่อนได้ไหม กัมปี้ว่าไง เรื่องการทดสอบเราเห็นว่าข้อมูลในปัจจุบันยังไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างสมบูรณ์เลย คุณเจอปัญหาอะไรในระหว่างการ ในระหว่าง กระบวนการหรือเปล่า แต่ไม่ต้องห่วงนะ พวกเราจะปรับเปลี่ยนตามข้อมูลรายงานของคุณ แบบเรียลไทม์ให้ ไม่มีอันตรายอะไรแน่นอน แต่ถ้ามีอะไรผิดปกติฉันจะรีบถอดปลั๊กทันที ถ้างั้นเรื่องการทดสอบก็ฝากคุณด้วยนะ ความมั่นใจอยู่ที่ไหนลูกสาว อีแบบนี้ก็ยาวๆเลยเนี่ย โอเค อันนี้ก็คือค่อยๆปลดล็อกเนาะ อีก4 วัน 5 วัน โอเค ไว้อาทิตย์หน้าค่อยกลับมาเล่นต่อทีเดียว อันนี้ก็ประเดิมก่อน2บทเนาะ ไอเฮียไม่มีสักตัวไอเวน เอาใครเป็นซับดิ รวนเหมยไหมเอารวนเหมยตัวนึง อยากจะหยิบมาเฉยๆแหละไม่ใช่แล้วหรอกไอ้ อุตส่าห์กด E1 มาละ เขาใส่อะไรเขาใส่ของ นี่นะ ก็ใช่แหละมาเล่นเลือดอะ ชื่ออะไรนะไอเนี่ย ไอนี่ชื่ออะไรนะอลันอลันชื่ออลัน ที่จำชื่ออลันไม่ได้แล้ว เออ
弱い。
少し休め。
感謝しよう。
根は巡る。
度胸を見せろ、深淵へ。
いい頼り。
我こそ紛争。
そろそろ西風に乗って
ไปเลย
出発。
燃えろ。今はの魂よ、死を受け入れよ。
お仕置きされたいのか？
เย้
飛べ。
แต่เบ้
生命はさあ
ควอนตัม
存分に味わえ。
いけ。
深淵へ。
よく見せてくれ。まだだ。
命の花、いずれ
มาสุดท้าย
風に吹き落とされる。
เปียว
飛べ。
燃えろ。
見くびらないで。どうぞ。
弱い。
อยู่ไอ้หมอ
お仕置きされたい。
深淵へ。
本質は同じ。
燃えろ。
คือมันไม่มีเทิร์น นี่ดาวแคระกับดาวยักษ์ใหญ่มีของระดับ โอเคมันไปกันต่อ น่าจะต้องเปลี่ยนทับแล้ว ซันเดย์แหละ เดี๋ยวดูกัน วันก่อนตอนอ่าน Footage of Fiction เกือบไม่ผ่านเนี่ย ดันไปกด จัดทีมตามชาวบ้านเขาแล้วลืมดูว่าของที่เราใส่กับของเขาใส่ไม่เหมือนกัน
度胸を見せろ。燃えろ。
呼ぶ声がする。冷静瞳に。
深淵へ。
みんなをいじめないい頼り。
この身をもってあなたを守り導こう。
いけ。いく。西風に乗って出発。
今はの魂よ、
มาสองตัว
死を受け入れよ。
飛べ。
この地は栄光を燃えろ。我こそ紛争。深淵へ。
よく見せてくれ。少し休め。
感謝しよう。
さあ、存分に味わえ。
いけ。
燃えろ。
お仕置きされたいのか？まだだ。
供養され。
深淵へ。
いい。
燃えろ。今はの魂死を
มาเอาดิไปอีกชุดนึง อ๋อไม่ได้หมู่ขนาดนั้นว่ะล็อกเป้าได้ครั้ง
受け入れよ。
よく見せてくれ。
ละ3 ตัว โอเค
飲め。
茨を越えて寧静瞳に。
感謝しよう。深淵へ。点検よ、下れ。
ก็แรงใช้ได้อยู่
使っちゃおう。
ทำอะไรฮะมึงกล้าแต่ต้องกินพี่น้อยเหรอ
西風に乗って出発。
燃えろ。
อืม
さあ、存分に味わえ。
飛べ。
深淵へ。
お仕置きされた。
弱い。
อยู่ไอ้โม อืมยังเหลือ
燃えろ。
ใช้ skill แล้วมันไม่เร่งเกินให้
供養され。
今はの魂死を受け入れよ。
มาไอ้เจ้าเจียมาแล้ว
いけ。
この身をもってあなたを守り導こう。
飛べ。
深淵へ征服しよう。
よく見せてくれ。
燃えろ。
いや、これはどう？
โอ้ยเอเวน
よく見ておいてね。いい頼り。いく
มาซัดหน้าก่อนหนึ่งที
西風に乗って出発。
深淵へ。今はの魂死を受け入れよ。
期待に応えられ。
いけ。
寧静瞳に。
燃えろ。
ม อันสุดท้ายเราเวฟ5
少し休め。
感謝します。
อู้แต่นานอยู่เนี่ยตาหนึ่งก็นานอยู่
何ともありません。呼ぶ声がする。供養され。
深淵へ。
この身をもってあなたを守り導こう。
飛べ
自信があるみたいだな。生命はさあ
เออว่ะแต่ไมเดย์ยังไม่ตายสักรอบเลย
存分に味わえ。
いけ
ตัวละครมันต้องเจอกับมอนที่ scale damage เยอะกว่านี้หน่อย
燃えろ。今はの魂よ、俺死を受け入れよ。
ก็เจอกันไปแล้วนะตอนรอบก่อนไอ้เหี้ยแล้วอยู่ดีก็เอากลับมาให้เจอกันอีกรอบนึง
弱い。
そろそろ西風に乗って
อันนี้ไปกิน
出発。
ไปเลยไม่เดมอสซัง
深淵へ征服しよう。
お仕置きされたいのか？
โอเค
燃えろ。
茨を越えて
มาเว็บ 6แล้ว
冷静瞳に。
深淵へ。
いい頼り。人
โอ้ย
でなし。
ตีอาจารย์เนี่ยนะ
弱い。
つまらないね。
何ともありません。
燃えろ。今はの魂よ、死を
มา
受け入れよ。
期待に応えられない。
飛べ
ฮะ
点検よ、下れ。
ไอ้นั่นตายแล้วเหรอ อย่าชิงตายแล้ว
弱い。
使っちゃおうかしら。西風に乗って出発。
深淵へ。
โอเค ได้อยู่ ได้ถึงเว็บที่6อยู่ แล้วถ้าออกไปคุยก่อนมันจะได้ไหม อันนี้มีแจกทรัพยากรนิดหน่อย โอเค ช่วงเวลาไล่ล่าหน่อย นะแล้วคุยหลังมีอะไรไหม
ほとばしれ過去の伝線。
โอเคไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวก็จะแบ่งเป็น part แล้วกันนอนเนี่ย ก็ part หนึ่งก็1อันแล้วก็จะแยกเป็น list พิเศษไว้สำหรับตัวนี้เนาะเผื่อใครมาดูว่าจะกินแต่จริงๆก็คือถ้ามีตัวเราก็ใช้ตัวเราเพราะว่าตัวเราจะมี light cone ดีกว่าแค่นั้นแหละ